เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับใน map Cook burger นะฮะแบบ ร้านเบอร์เกอร์โคตรโภชนาการนะทุกคนดู <laughs> ดูเอานะแบบ เบอร์เกอร์พื้นบ้าน โคตรเอานะจังหวะเนี้ยแบบถ้าสมมุติว่าคุณมากินร้านนี้คุณก็อย่าลืมที่จะมาอุดหนุนด้วยนะครับผมบอกเลยแบบโอ้โห สะอาดทุกอย่างผมบอกเลย เดี๋ยวเอาเฟรนช์ฟรายไปก่อนนะจะเอาไปทอด แม่ เป็นร้านที่ดีจริงๆนะท่านผู้ชม คือแบบ เนี่ยทุกคนดูเอาครับแบบเอาลูกเดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเอาลูกค้าทอดใช่ไหม แล้วนี่อะไรเนี่ยถัง ถังอะไรไม่รู้ไม่เอามาทอดเฉยเลย มันทอดได้เหรอถ้าสมมติว่ามันทอดได้ระเบิดตู้มเลย โอ้ โอ้
หมดตื่น
เหี้ยร้านกูผ่านอย.ปะเนี่ย
โห เราต้องต้องรอสุก
รอสุกไปฮะแล้วก็จะดูตรงไอ้ลูกกระทะแล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงถ้ามันเป็นสีเขียวแสดงว่ามันสุกแล้ว
ลงโทษที
แต่ถ้าจากสีเขียวมันสีแดงแสดงว่ามันมันไหม้แบบมันไหม้เลยอะไหม้เกรียมมันพร้อมแดก เออ
นี่แหละทุกคนเบอร์เกอร์
สุกแล้วฮะสุกแล้วสุกแล้วแล้วก็ต้องเสกจานขึ้นมานะโดยการกดตรงปุ่มตรงเนี้ย
เบอร์เกอร์
กดไปเลยกดปิด นี่ฮะจานก็จะลงมาแล้ว โอเคลงจานแล้วร้อย เสิร์ฟ นี่คือ นี่คือเฟรนช์ฟรายสไตล์ร้านของเรานะครับเป็นเฟรนช์ฟรายเอ่อพื้นบ้านพื้นบ้านไม่ใช่พื้นบ้านนี่พื้นถนนพื้นคอนกรีตเลยดีกว่า เอาละแล้วก็เอาเอาเบอร์เสกจานขึ้นมาก่อน
เบอร์เบอร์เกอร์
เอาติดโต๊ะเอาอันนี้หัวอันนี้หัวอันนี้หัว อันนี้หัวเดี๋ยววางกัน ก็ต้องหาอันท้ายนะอันนี้ก็หัวมันอีกแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมที่จะมากินกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเบอร์เกอร์ โคตรโภชนาการโอเคเราเจอแล้ว แล้วโอ้มันไม่ลงจานอีกทีนี้
อะไรอย่างนี้
เราจะทำหน้าอะไรนะเดี๋ยวดูกัน เออน่าจะเป็นอันนั้นแหละ อันไหนไม่รู้อ่ะ ผมก็ทำมั่วๆไปก่อนนะเพราะลูกค้ามันไม่ใช่ลูกค้าดิ มันเชฟมันหลายคนนะง่ายๆเลยแย่งกันทำตรงนี้ จานแม่งถึงถึงว่าร้านนี้จะมีจานแบบ infinity ฮะ เอาชีสลงไปทอดโอเคชีสสุกแล้ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออ ปล่อยจานกูลงเดี๋ยวนี้ปล่อย โอ้ชิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ อ้าว What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดลงไปทำไมเนี่ย
ไม่เหรอ ไม่จำเป็น
ห้ามโดดลงไป ในตรงนี้เด็ดขาด
จริง
ใช่มันเป็นทางขยะที่แบบ reset ได้ทุกอย่างอะ
เออกูจะทำแบบ
เอาล่ะเกมนี้ถ้าที่ผมจำได้นะมันจะมีลูกค้าบางคนที่เราสามารถจับได้
คือแบบ
แต่ไอ้นั่นมันเอามาทอดเลยเว้ย
เพื่อนในร้านนี้เยี่ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
<laughs> จบแล้ว ติดคุกก่อนวะเนี่ยโอเคลงท้ายแล้วก็วางลงไปเลยป้าบ
เบอร์เกอร์พื้นบ้านของจริงๆนะอะไรเงี้ย
แบบ เป็นร้านที่ น่าจะไม่ผ่านอย.จะวะเนี่ยดูดูวัตถุดิบเอาวัตถุดิบฮะ วัตถุดิบไม่มีที่วางตึงๆฮะ
ไม่ใช่ แต่มันคนละอื่นที่
วางลงไปเลย เนื้อชีสที่ดี ผมเนี่ยระดับเชฟระดับนี้แล้วฮะไม่ทำไม่ได้อะ ผมทำเซียนสุดในนี้แล้ว
ไม่ใช่
เอาเพื่อนทักมาเพื่อนทักมาเพื่อนทักมา
แฮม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 
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะเพื่อน
เบอร์เกอร์
โอเค
โอเค
เอาตรงนี้ผักนี่หว่าไม่ใช่แฮม เป็นไงนะแฮมมันต้องอยู่ในตู้เย็นไม่ใช่หรอวะ น่าจะหมด โอเคสั่งไปเลย เรากดสั่งแฮมไปแล้วโอ้โหนี่แฮม น่ายังไม่สุกนะ เดี๋ยวต้องแบบเอาลงทอดดูก่อนนะฮะ
เราก็ต้องแบบ <laughs> เราต้องแบบเอามาใส่นี่ก่อน
เฮ้ยอันนี้ไม่ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่าเอาลงเลยเอาลงเลย
อ๋อไอ้นี่มันจะไหม้
กินแบบไม่ไม่เกรียมไป
คนของคนจีน
เอาอะไรถูกใจพอแถมมะเร็งหนึ่งอัน โอเคจะหาเราต้องแบบเราต้องรอแฮมมาก่อน โอ้นี่ก็ผัก เนี่ยแบบวัตถุดิบร้านเราสะอาดทุกอย่างสะอาดจริงๆฮะ เราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำไอ้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้เสร็จก็ต้องไปดูลูกค้าว่าใครมันต้องการอะไรบ้างเนี่ย โอ้วางไม่ลง โอเคเสิร์ฟ พร้อม ไป ไปเข้าไปเลยผมแนะนำให้ยกขึ้นสูงๆครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้เสิร์ฟมั่ว อ่ะ
ต่อไปก็
ผมบอกเลยฮะแบบถ้าสมมติว่าร้านแบบนี้มันมีในชีวิตจริงคงขายไม่ออกอะบอกเลย
หาทางแล้ว
เอาเบอร์เกอร์ขึ้นมาคือแบบ ถ้าผมพูดจริงๆนะแบบคนเชฟเชฟในร้านนี้แบบ โคตรเพี้ยนนะแบบคือแบบ
เออเออ
เบอร์เกอร์หน้าแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ละ
มีได้ไหม
มันจะเรียกว่าเบอร์เกอร์ได้หรือเปล่าผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลย
อ่ะ
ต้องการอะไร เอ่อ
ดีก็
โอเคนั่นจะต้องต้องเอาทำอันที่มันเพิ่งมาก่อนนะมันถึงจะได้เสร็จไป ส่วนนั้นเร่งด่วนเราก็ช่างมันไปฮะ ใครรอไม่ได้มันก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละ
น้ำหมดแล้วเอา
โอเค ต้องไปหาแฮมมาอีก อย่างทุกคน <laughs> ทุกคน ทุกคนดูไว้ฮะนี่นี่ก็คือแฮมที่สะอาดที่สุดในโลกฮะ
พื้นบ้านดีกว่า
แบบสะอาดจริงๆอ่ะ โอเคลงไปทอดนะฮะไม่ใช่ทอดดิ เออช่างแม่งเอาเป็นว่ามันคือการทอดแล้วกัน
กูบ้าน ยังกูบ้านกู
เฮ้ยเพื่อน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 
<laughs> ลูกสาว
ขอเอากล่องมาทิ้งเอาจริงๆนะทางขยะข้างนอกก็มี
เออจังหวะเนี้ย
ไม่ต้องเอามาทิ้งในนี้ก็ได้
รอกูก่อนกูย่างแฮมอยู่
โอเคแฮมสุกแล้วฮะแล้วก็
เออยังใครยังไม่ยังไม่จานกู
ทำไมมันไม่ขึ้นมา double tap เออ
เออ
ใส่เบอร์เกอร์ลงไป
ต่อไป
ไม่ใช่ใส่เบอร์เกอร์ดิใส่แฮม
มีชิ้น
แล้วเราก็จะเอาชีส ไปใส่
ยังไงดียังไงดีวะ
ปึ๊บแล้วเราก็จะเอาแฮมมาใส่อีก แฮมแฮม นี่
มันถือบ้าน
เนี่ยฮะแบบถ้าคุณ
รถเป็นแบบนี้
ถ้าสมมติว่า
ที่จริงว่าชีวิต
คุณได้กินแฮมแบบนี้ผมบอกเลยคุณคุณขึ้นสวรรค์ชั้นชาติหน้า เพราะมันแบบ อร่อยอร่อยไม่พอแถมความตายให้คุณด้วย เดี๋ยวเราปิ้งเราปิ้งอันไหนวะอ๋ออันนี้นี่อันตรงกลาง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  เราต้องรอสุกก่อนนะถ้าสมมติว่าไม่สุกลูกค้าไม่กิน ก็แบบมัน make sense มากอะ perfect cooking โอเคขึ้นมาเฮ้ยเพื่อน
ไปทำไมเพื่อน
เขาต้องเขาต้องการในซอสสีเหลืองไม่ใช่ซอสมะเขือเทศเป็ดนี่
การซอสสีเหลือง
ก็ใส่ชีสอีกรอบ
แล้วก็ผัก
เยี่ยม ก็ใส่ผัก
ไม่ย่างเบอร์เกอร์
เอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนมันจะเอาลูกค้ามาทอดไปได้แล้ว
แล้ว แล้วทำไงนะ
จานก็
อ้าวเพื่อนจานกู
เฮ้ยเฮ้ยแล้วจานกูอยู่ไหนอ่ะอ๋อเพื่อนวาง วางลงเดี๋ยวนี้ เออ
เนี่ย
ถือไว้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ เอาเบอร์เกอร์ขึ้นมา แปะใส่ เนี่ยฮะก็คือแบบร้านที่ได้ รับมิชลินสตาร์แปดล้านดาว
อ่าพร้อมเสิร์ฟ
เสิร์ฟโอ้โอ้ถ้วยมันหมุน
ไม่รู้
ตรงนี้ไม่ใช่ ขาทางนู้นทางนู้นเราต้องเอาขึ้นสูงๆนะครับเดี๋ยวมันจะเสิร์ฟผิดอีกอ้าวกิน
เทลงลง
นี่แบบเบอร์เกอร์แบบระดับแบบมิชลินสตาร์แปดล้านดาว มันบอกให้ผมเอาเงินอ่ะเอาแล้วไหนกันเงิน
ยังไงเนี่ย
เอา
รับยังไงเนี่ย
อ๋อมันวางอยู่ตรงโต๊ะลูกค้า โอ้ ไอ้เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟเป็นไฟ
เออมันก็วางอยู่ตรงนั้นนี่ทำไมทำไมไม่เอามาใส่จานวะโอ้นี่เฟรนช์ฟรายใหม่ดีกว่า
ไม่แล้ว
อันนี้เฟรนช์ฟรายไม่ใส่จานออกมากัน เฟรนช์ฟรายทุกอันเราต้องใส่จาน ใส่จานลงไป นี่
เอาเพื่อน
นี่คือเฟรนช์ฟรายที่ผ่านการทอดมาประมาณแปดล้านชั่วโมงได้
ที่ ไม่เห็นสำลักที่ถอดนะครับ
ไม่เกรียมไม่เกรียมแล้วก็อร่อยมากๆผมบอกเลย โอเคก็ขอจบจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับก็
ยอดจริงๆนะร้านร้านนี้
หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะ
เจ้า
ซึ่งร้านนี้ผมจะ ผมบอกเลยว่าความสะอาดแบบแปดล้านเปอร์เซ็นต์น่าจะลืมที่จะมาอุดหนุนกันด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย